สวัสดีครับ เคล็ดลับการบังคับคดี สำหรับตอนนี้ ผมจะพูดถึงเรื่องบุคคลผู้มีส่วน ได้เสียในการบังคับคดีนะครับ บุคคลผู้มีส่วนได้เสียในการบังคับคดีนะครับ ถือว่าเป็นผู้มีสิทธิเกี่ยวข้องในการ ดำเนินการบังคับคดีนะครับ สำหรับบุคคล ผู้มีส่วน ได้เสียในการบังคับคดีนะครับ ก็ได้แก่บุคคลดังต่อไปนี้นะครับ 1. คู่ความ ได้แก่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ลูกหนี้ตามคำพิพากษา และในกรณีที่มีการอายัดสิทธิเรียกร้องให้รวมถึง ลูกหนี้แห่งสิทธิเรียกร้องนะครับ ผู้ทรงสิทธิเรียกร้อง หรือผู้รับโอนสิทธิเรียกร้องนั้นด้วยนะครับ 2. บุคคลผู้มีทรัพยสิทธิ์ หรือได้จดทะเบียนสิทธิของตนเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ถูกบังคับคดีนะครับ 3. บุคคลผู้ซึ่งได้ยื่นคำร้องขอตามมาตรา 323 มาตรา 324 มาตรา 326 และมาตรา 329 เกี่ยวกับทรัพย์สิน หรือสิทธิเรียกร้องที่ถูกบังคับคดีนะครับ 323 ก็ว่าด้วยเรื่องการขอปล่อยทรัพย์ ที่ยึดนะครับ 324 ก็ว่าด้วยเรื่องการขอรับชำระหนี้นะครับ 326 ก็ว่าด้วยเรื่องการขอเฉลี่ยทรัพย์นะครับ 329 ก็กรณีที่ไม่ได้ยื่นขอเฉลี่ยทรัพย์ หรือว่ายื่นเกินกำหนดการขอเฉลี่ยทรัพย์ก็มาใช้สิทธิตามมาตรา 329 นะครับ 4. บุคคลผู้เป็นเจ้าของรวม หรือบุคคลผู้มีบุริมสิทธิ์สิทธิยึดหน่วงหรือสิทธิอื่นๆตามมาตรา 322 นะครับ เกี่ยวกับทรัพย์สิน หรือสิทธิเรียกร้องที่ถูกบังคับนะครับ 322 นะครับปวิแพ่ง 322 ก็ว่าด้วยเรื่องของการขอกันส่วนนะครับ 5. บุคคลอื่นใดซึ่งต้องเสียหายเพราะเหตุแห่งการดำเนินการบังคับคดีนั้นนะครับ มาตราปวิแพ่งมาตรา300มาตรา 288 นะครับ ก็บัญญัติว่านอกจากสิทธิ อื่นตามที่บัญญัติในประมวลกฎหมายนี้ก็มีสิทธิตามมาตรา 288 ด้วยนะครับ สำหรับ ตอนนี้เกี่ยวกับบุคคลผู้มีส่วนได้เสียในการบังคับคดีก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านผู้ฟังหรือท่านเจ้าหนี้ท่านใดมีความสนใจหรือต้องการให้สำนักงานสืบทรัพย์บังคับคดีก็ติดต่อมาได้ที่สำนักกฎหมายสยามรัฐภูมินะครับ เบอร์โทร 0959538387 นะครับสำนักงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบ